สนับสนุนโดย Hilux Revo Z Edition หน้าใหม่อารยธรรมแสบ Z ให้โลกเห็น
ที่นี่บ้านไร่สวนสุขจังหวัดกาฬสินธุ์จ้า
ยาวๆเนี่ยคือกล้วยอะไรอะครับ
กล้วยร้อยหวีครับ
กล้วย ร้อยหวีค่ะ
ครับ
กล้วยร้อยหวี
ครับ
จ้า
มันร้อยหวีมันถึงร้อยหวีไหมครับเนี่ย
โอ้น่าจะถึงเป็นหลายร้อยเลยค่ะ
มัน มันจะยาวลงไปอีกนะครับยาวเรื่อย
ยาวไปอีกเหรอครับ
ยาวเหมือนงวงช้างค่ะเขาจะเรียกได้สองชื่อคือร้อยหวีกับงวงช้าง
อันนี้มันคือกล้วยลักษณะเป็นแบบไหนครับเป็นกล้วยน้ำว้าหรือกล้วยหอมหรือกล้วยไข่อย่างเงี้ยครับ
ออกไปทางกล้วยน้ำว้าจ้ะ
หลักๆเอาไปทำอะไรเหรอครับ
โชว์ค่ะ
อ้าว
ๆสวยงาม
สวยงาม
แค่ปลูกแค่สวยงามแค่นั้นแหละครับ
ใช่ค่ะหลักๆก็คือจะเป็นโชว์สวยงามจ้ะ
ไม่ได้กินกัน อ๋อ แต่เราไม่ได้มีแค่นี้เรามีอีกหลายสายพันธุ์
หลายสายพันธุ์ค่ะ
อีกหนึ่งสายพันธุ์ที่เชื่อว่าหลายคนอาจจะไม่เคยเห็นเหมือนกันใช่ไหมครับอันนี้คือสายพันธุ์อะไรนะครับ
ครับ
กล้วยไข่แฝดสยามค่ะ
กล้วยไข่แฝดสยาม
จ้า
ครับ
มันออกเป็นแฝดเหรอ
เป็นแฝดออกได้1 ถึง 6 เครือ
ผลมันเป็นยังไงครับเนี่ย
มันจะกลมๆเนาะ
เหมือนกล้วยไข่ทั่วไปครับ
กล้วยไข่ทั่วไปอะค่ะ
ครับ
เหมือนกล้วยไข่ทั่วไป
เหมือนกล้วยไข่ทั่วไปหมดทุกอย่างแล้วก็
เหมือนกล้วยไข่ทั่วไป
ครับ
กล้วยไข่หวาน
ครับ
เนื้อแน่น
ใช่
ปลูกยังไงฮะ
ปลูกธรรมดาค่ะอย่างนี้ก็ยังเป็นแฝดค่ะเนี่ยเห็นไหมออกแฝด
อันนี้ก็เป็นแฝด
ครับ
เนี่ยแฝด3เลยค่ะนี่ก็ 2ตาเดียวค่ะ
อันนี้แฝดสามตาเดียวแฝดสามครับ
โอ
ออก3
้
ตอนนี้ให้หน่อละ700ค่ะ
700 อ๋อคือ
จ้า 700กับรายการที่มานะคะ
สั่งปุ๊บ ดูที่นี่นะครับแล้วบอกมาเลยนะครับมาจากช่อง7
ค่ะรายการ 700จ้าถ้าไม่มาจากรายการจะเป็นหน่อละ1,500อันนี้อีกสายพันธุ์หนึ่งนะคะเป็นกล้วยหอมค่ะมาฮอยหอมแฝดค่ะนี่ไงคะ
อ๋อแฝดที่ยอด
2ยอด จ้ามันจะออกได้หลายลักษณะค่ะ
ครับ
ดูอันนี้เหมือนดอกไม้เลยค่ะเห็นไหมคะ
อ๋อเห็น
ค่ะเหมือนดอกไม้เลยค่ะ
โอ้
ครับเห็นไหม
ดูสิไม่เหมือนปลีกล้วยเลยครับ
ค่ะ ค่ะเหมือนดอกไม้ค่ะราคาหน่อละ800นะคะ แต่ถ้าเกิดบอกว่ามากับช่อง7สี350
350
เห็นกองอะไรไม่รู้เยอะไปหมดเนี่ยครับ
เนี่ยค่ะเทคนิค
อ๋อ วิธีใส่ปุ๋ยที่สวนครับคือเราจะขนออกมาจากคอกควายใช่ไหมครับมากองไว้เวลาฝนตกมาพวกแมลงมาเขาจะมากินใช่ไหมแล้วก็ไก่ก็จะมาเขี่ยกิน แมลงอีกทีหนึ่งครับ เพื่อช่วยเรากระจายปุ๋ย
นี่คือวิธีการใส่ปุ๋ยของพี่
ใช่
ใช่ครับ
<laughs> ง่ายๆ
เอาแบบง่ายๆ
หลักๆแล้วที่นี่เขาขายหน่อขายพันธุ์กันครับจึงรวบรวมกล้วยสายพันธุ์หายากเอาไว้เพราะใช้เวลาปลูกเท่ากันแต่ว่ามีราคาที่สูงกว่า
อันนี้นิ้วมือนางครับว้าดำครับหอมม่วงเตี้ยครับ
น้ำมาด่างไอศครีมตัวเนี้ย
กล้วยเทพพนมครับ
หักมุกนวลจ้ะ
เจ้าของสวนยอมรับกับผมนะครับว่าเป็นคนชอบของแปลกๆเพราะเห็นแล้วน่าทึ่งน่าค้นหา
เครือนี่คนผู้เดียวยกบ่ขึ้นสะอ่อนกล้วยเจ้าของกันเลยว่าพ่อใหญ่ เจ้ายกเขี้ยกล้วยไปให้ข่อยเราจะก้นนอกล้วยไปข่อยน้ำแนงมาสั่น เราก็ย่านเมียจมเราขี้ข้านเถียงเราก็เลยกวนนอกล้วยไปนำ หิ้วขึ้นไปรถไปนำบัดนี้มื้อนั่นจุดพลิกผันเลยค่ะ
ครับ
ลูกค้าเถียงกันหาล้าน เถียงกันญาตินอกกล้วยไอเดียบรรเจิดเกิดขึ้นเลยค่ะก็เลยรู้สึกว่าโอ้ขายนอดีกว่าขายหน่วย
มีต่อตอนหน้ามาดูจุดเริ่มต้นของคนไม่เคยทำเกษตร แต่ประสบความสำเร็จได้อย่างไร รวมถึงพืชแปลกๆยังมีอีกหลายชนิด ตะลุยต่อยอด สวัสดีครับ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ